ญ.ออนไลน์สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะเอาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ ฟังสาลินีนะคะ เพลินด้วยได้เงินด้วยโอเคไหมคะ ถ้าโอเคบอกให้เลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมีแต่หนุ่มๆที่จะมาพาเราให้มีความสุขและความมั่งคั่งนะคะ แต่ก่อนอื่นใดนะคะ ที่จะไปพบว่าหนุ่มๆคนที่ท่านมีใครบ้างนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ Amazing Grace Health Product นะคะ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่จะช่วยให้เรากำจัดนะคะ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทำให้เรามีภูมิต้านทานคุ้มกันแข็งแรง เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีชีวิตนะคะ ไม่มีทุกสิ่งในโลกนี้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ความหวังและความสำเร็จด้วยค่ะ เอาละค่ะวันนี้ควงสองหนุ่มนะคะต้องบอกเลยนะคะเป็นคนไทยที่เก่งมากนะคะ คนหนึ่งนะคะมานะคะจบจากมหิดลนะคะ แล้วไปต่อที่ Imperial College นะคะ ทางด้านของ ICT ด้วยเหมือนกันนะคะ คนนี้เก่งมากเลยทีเดียวนะคะ และอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ จบจากนะคะวิทยาลัยเจ้าคุณทหารนะคะ ลาดกระบังนะคะ นี่นะคะเขาสองคนนี้จะมาช่วยให้คุณนะคะ มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในธุรกิจออนไลน์ของคุณนะคะสำหรับอีกคนนึงจะมาบอกคุณนะคะ นับหนึ่งไปทุกอย่างคุณจะไปไหน คุณต้องนับหนึ่งก่อนเสมอนะคะ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนะคะ ว่าเฮ้ยเราจะไปออนไลน์กับเขาได้ยังไง คุณขาทดลองเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองก่อนค่ะ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่รู้ 11 บวก 1 คัมภีร์วิชาออนไลน์นี้ คุณจะไปต่อไม่ได้ในรุ่นต่อไป นี่คือตัวช่วยของคุณค่ะ 11 คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok Line OA Line My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing 2021 11 บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจ ที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี 2021 เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน ต้องขอขอบคุณอาจารย์ซันนะคะ อาจารย์ซันสถาพรวิสาขศาสตร์นะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีเยี่ยมกับเราเลยทีเดียวนะคะ และเราจะไปต่อนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะ home alone ค่าอยู่คนเดียวต้องทำชีวิตรอดตัวเดียวคนเดียว คนอื่นเขารอดมาแล้ว เราทดลองทำได้ค่ะ แต่เราต้องมีตัวช่วยนะคะ วันนี้ค่ะคุณจะมีตัวช่วยนะคะ หน้าตาหนุ่มๆหล่อๆแบบนี้ โอ้โห นะคะแต่ว่าเก่งมากเลยทีเดียวนะคะนี่คือ Young CEO นะคะสมัยก่อนก็จะมี YPO คือ Young President Organization ก็จะเป็นพวกบรรดาลูกหลานเจ้าของธุรกิจสายพันธุ์ใหม่วันนี้ดิฉันตั้งให้ใหม่เลยนะคะว่า CEO นะคะ YCO นะคะก็คือเป็น Young CEO Organization นะคะรีบไปจัดตั้งเลยนะคะเพราะว่านี่คือมันสมองและอนาคตของคนที่จะมาช่วยประเทศไทยของเรานะคะนี่คือคุณอาร์ตชนการชินชัชวาลนะคะเป็น CEO ของบริษัทที่มีชื่อว่า ZWIZ.AI ทำไมดิฉันถึงเลือกที่จะคุยกับเขาคนนี้นะคะเพราะว่าเขาคนนี้คือคนไทยนะคะที่เป็นมันสมองของคนไทยนะคะจบนะคะ ICT ทางด้านของ สถาบันเรื่องของ IT นะจากสถาบันการศึกษานะคะจากประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำนะคะตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Chatbot นะคะ เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดนะคะแล้วก็เอา AI เข้ามาผสมผสานนี่คือตัวช่วยทางเลือกและทางรอดนะคะของคนไทยที่การค้าของเราต้องไปทางนี้ถ้าคุณไม่รู้จักว่าแชทบอทมันช่วยคุณได้อย่างไรเดี๋ยวมาดูเลยค่ะแล้วคุณจะรู้นะคะว่าทำไมไอ้แชทบอทตัวนี้เนี่ยนะคะมันถึง Amazing มากๆนะคะแม้กระทั่ง Facebook เนี่ยนะคะเดี๋ยวมาต้องคารวะให้เลยทีเดียวนะคะมาเราจะไปรอดต่อไปในอนาคตเราจะต้องเรียนรู้กับคนที่มาจากอนาคตการนะคะและตอนนี้นะคะแขกรับเชิญของเราพร้อมรอเราอยู่ที่นี่แล้วค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมที่รักขามาแล้วนะคะว่า YCO ยัง CEO นะคะอยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะคุณอาร์ตชนการชินชัชวาลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจะขอเรียกว่าคุณอาร์ต Zwiz Chatbot แล้วกันนะคะโอ้โหนี่คุณผู้ชมคุณฟังจะได้จำได้เลยว่าวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของแชทบอทเลยนะคะคราวนี้คุณผู้ชมคุณฟังค่ะดูคุณอาร์ตก่อนเนี่ยนะคะเห็นเลยนะคุณผู้ชมบอกโอ้ยนี่เนี่ยเหรอเจ้าของธุรกิจเนี่ยอายุอานามเท่าลูกดิฉันเลย
ครับผม <chuckles> ครับ
นี่เลยนะคะกำลังจะบอกเลยว่าคุณอาร์ตเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็น YCO ก็คือ Young CEO นะต้องบอกเลยแต่ก่อนเขามี YPO ไง Young President ตอนนี้ก็เป็น YCEO แล้วนะคะคุณอาร์ตเล่าให้คุณผู้ชมคุณฟังหน่อยว่าคุณอาร์ตจบการศึกษามาจากไหนบ้างคะ
ครับก็แนะนำก่อนนะครับชื่ออาชนาการนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
จบจากมหิดลปริญญาตรีนะครับแล้วก็ไปเรียนต่อโทที่Imperial
ค่ะ
College London นะครับแล้วก็มาเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุ27นะครับทำมา
ค่ะ
3ปีแล้วตอนนี้ก็29ไปปลายๆจะ30แล้วนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังเห็นไหมคะบอกแล้วว่าพอจบมหิดลนี่ต้องบอกแล้วโอ้โหใครจบมหิดลมาตอนนี้ยกนิ้วให้สุดยอดเลยนะคะคราวนี้ทางสายชีวิตที่เริ่มต้นมาเนี่ยมาทางด้านของ
ตอนนี้ครับ ครับ
IT เลยใช่ไหมที่มหิดลเรียนตรงมาคือ
ครับ
I อะไรนะคะ ICT
ICT ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเจ้าของบริษัทนะคะใครมาสมัครจบมหิดลนี่
อืม
recommend เลยทีเดียวนะคะคราวนี้คุณอาร์ตวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของแชทบอทนะอันนี้ที่น่าสนใจคุณผู้ชมผู้ฟังหลายคนเริ่มรู้จักแชทบอทแล้วหลายคนยังงงอยู่ว่าเอ้ยแชทบอทเนี่ยมันคืออะไร
ครับ ครับ
คุณอาร์ตช่วยเล่าให้คุณผู้ชมผู้ฟังหน่อยว่าแชทบอทเนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับ ครับ มันมาจากสองคำนะครับแชทกับบอทเลยตามตัวเลยแชทเนี่ยก็คือแชททุกคนน่าจะพอรู้จักคือตอนนี้เราแชท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แชทคุยกับคนแชทคุยกับพ่อแม่แชทคุยกับเพื่อนนะครับก็คือการพูดคุยที่เป็นการพิมพ์ผ่านแอปพลิเคชันอย่างเช่น
ค่ะ
Line หรือ Facebook อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนบอทเนี่ยบอทมาจากคำว่า
ค่ะ
robot นะครับก็คือหุ่นยนต์นะครับพอมันประกอบกันแชทบอทก็คือว่าหุ่นยนต์ที่มาช่วยตอบในช่องทางแชทช่องทางการพิมพ์สนทนาตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มันมาช่วยก็คือว่าเวลาที่เรา ใช้ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับเจ้าของธุรกิจมากกว่าเวลาที่เจ้าของธุรกิจไม่มีเวลาที่จะตอบเนี่ยตัวนี้มันมาช่วยตอบแทนได้เวลาเจอคำถามซ้ำๆถามว่าสวัสดีครับราคาเท่าไหร่ครับตัวเนี้ยตอบอัตโนมัติได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะนะคะอันนี้ก็คือที่เราจะเจอบ่อยก็คือว่าเวลาซื้อของเนาะเราซื้อของใน Facebook เนี่ยนะคะก็จะมีคนตอบที่ตอบเรามาอุ๊ยเราถามอะไรปุ๊บมาตอบมาเลยนี่ราคาตัวนี้แหละเขาเรียกว่าแชทบอท
อืม ครับ ใช่
นะคะแต่คราวนี้เนี่ยนะคนไทยก็เก่งมากเลยคนไทยแบบคุณอาร์ตเนี่ยนะก็มีเรียกว่า
ใช่
Facebook เขาก็มีแชทบอทของเขาแต่ขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีโปรแกรมแชทบอทที่เอามาใช้ในธุรกิจที่ว่า
อืม
ช่วยเราตอบให้มากกว่าอันนี้คุณอาร์ตช่วยบอกคุณผู้ชมผู้ฟังหน่อยว่าแชทบอทของ
ครับ
Facebook นะคะกับแชทบอทของ
อืม
ZWIZ ZWIZ นี่ต้องบอก ZWIZ นี่คือแบรนด์ของคุณอาร์ตเลยนะคะถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
นะคะว่าแบรนด์นะคะของ
ครับ
Facebook เนี่ยนะคะกับแชทบอทของ ZWIZ และแชทบอทอื่นๆที่เขาทำโปรแกรมกันเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เราไม่สนใจเราจะสนใจของ
ครับ
ZWIZ เพราะว่าเราคัดเลือกมาแล้วว่าเป็นหนึ่งในแชทบอทที่โดดเด่นมากเนี่ยมันต่างกันยังไงคะ
ครับ ครับ ก็เริ่มต้นเลยก็คือว่าแชทบอทของ ZWIZ เนี่ย support ภาษาไทย100%แล้วก็ทำโดยทีมงานคนไทยเนี่ย100%คือตอนแรกเราก็พยายามศึกษาตั้งแต่ว่า
ค่ะ
คนขายของออนไลน์หรือว่าคนที่เขาทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเจอคำถามอะไรบ่อยๆบ้างอย่างเช่นถามเรื่องราคาถามเรื่องสินค้าไซส์เสื้อการโอนเงินอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเอาแชทบอทมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ทำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถเหมือนตั้งคำถามคำตอบให้แชทบอทได้เหมือนผมเรียกว่าสอนมันละกันคิดสภาพว่าบอทตัวนี้เป็นเหมือนลูกของคุณแต่มันเป็นหุ่นยนต์แล้วก็เอาหุ่นยนต์ตัวนี้ไปช่วยตอบให้คุณครับเราเนี่ย
อื ม
สิ่งที่แตกต่างอย่างแรกคือเราทำให้เจ้าของธุรกิจสามารถเห็น ผมเรียกว่าเห็นข้อมูลว่าแชทบอทเนี่ยมันเรียนรู้อะไรอยู่นะครับแล้วก็มันตอบอะไรยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมอยากจะให้แชทบอทตอบคำว่า สมมติว่าคนถามว่าราคาเท่าไหร่ครับผมอยากจะให้แชทบอทตอบว่าราคา500บาทครับตรงนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์สอนเข้าไปมันเข้าไปได้เลยทันทีบอกว่าจะให้มันตอบว่าราคา500บาทครับนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าคำว่าราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรา จริงๆเวลาเราเจอคนพิมพ์อาจจะไม่ได้พิมพ์เป๊ะๆอย่างเงี้ยอาจจะพิมพ์ภาษาวัยรุ่นบอกว่าเท่าไหร่หรือว่าบางทีคนบางคนพิมพ์แค่ราคาด้วยหรือบางคนพิมพ์แบบว่า
ค่ะ
พิมพ์คำที่มันใกล้เคียงกับคำนี้แต่จริงๆบอทมันต้องสรุปได้ว่ามันคือราคา ความสามารถของบอทตัวนี้ของ
ค่ะ
Zwiz ก็คือว่ามันสามารถจับคำพูดที่มันใกล้เคียงกันแล้วก็อยู่ในหมวดหมู่เนี้ยเดียวกันแล้วก็ตีความหมายออกมาได้ว่ามันคือเรื่องนั้นนะครับ
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของเราแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่ปีที่เราฮิตมากก็คือการที่เอาบอทไปช่วยในการขายของผ่าน Facebook และ Line เนี่ย
ค่ะ
จริงๆ Facebook เนี่ยเยอะกว่า
ค่ะ
Facebook เนี่ยขายได้2ทางคือขายผ่านทางเปิดเพจแล้วก็ให้คนทักเข้ามาใน Inbox เพื่อแชทคุยนะครับอย่างแรก
ค่ะ
อีกแบบนึงคือขายผ่านไลฟ์ขายผ่านไลฟ์ปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างกระแสค่อนข้างดังมากก็คือเรามาไลฟ์แล้วก็ให้คนมาใครอยากซื้อก็มาพิมพ์คอมเมนต์ว่าอย่าซื้อนะแล้วก็พิมพ์โค้ดรหัสสินค้ามาแล้วก็ แชทบอทเนี่ยก็จะตอบไปเลยว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ซื้อยังไงโอนเงินยังไงซึ่งตัวนี้พอเอาไปต่อกับตัว Facebook Live ปุ๊บเนี่ยก็ สามารถทำให้ปิดการขายได้ทันทีโดยที่ว่าเอ้ยไม่ต้องคนไม่ต้อง เราไม่ต้องมาไล่มาปิดการขายทีหลังด้วยคนนะครับ
โอ้โหนี่นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นที่คุณอาร์ตบอกเพราะ Zwiz นะคะสะกดนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Z นะคะ
ชีวิต
W นะ ZWIZ นะคะ .ai อันนี้เนี่ยคือชีวิตย่อมาจากชีวิตเลยป่ะคะเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> ถูกต้องครับก็คือตอนแรก
<laughs>
จริงๆจะตั้งชื่อว่าชีวิต
ค่ะ
AI จริงๆเราก็เหมือน
ค่ะ ค่ะ
AI คือหุ่นยนต์ส่วนหุ่นยนต์ไม่มีชีวิตแล้วก็เราพยายามจะทำให้หุ่นยนต์มีชีวิตเราก็เลยเอามาประกอบกันกลายเป็นชีวิต
ค่ะ
AI นะครับตรงนี้
อ่าโอเค
แล้วก็
อ่า
เลยมาแผลงมันก็เลยแผลงเป็นชีวิตนิดนึงครับ
ค่ะ เห็นไหมมันต้องมีที่มาของแบรนด์โดยเฉพาะแบบเราชอบในเรื่องของการสร้างชื่อกับสร้างแบรนด์นะคะเพราะนั้นคือเป็น ZWIZ.AI คราวนี้พอใช้
ครับ ครับ
.ai เนี่ยมีการนำ AI โปรแกรม
ครับ
AI เข้ามาใช้ด้วยป่ะเห็นบอกว่ามีการเลี้ยงลูกสอนลูกเนี่ยใช้
ใช่
AI ด้วยป่ะคะ
ใช่ ใช่ครับก็คือจริงๆทางผม
โอ้
ส่วนตัวผมจบด้าน AI ที่ผมไปเรียนปริญญาโทมานะครับจาก
อ๋อ
Imperial College London แล้วก็เราพยายามจะ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าเอ๊ะมันเอา AI มาช่วยตรงไหนได้แล้วสิ่งที่ช่วยได้อย่างเงี้ยก็คือการเรียนรู้พวกคำพูดที่คนพิมพ์เข้ามาเยอะๆแล้วก็ให้บอทเนี่ยมันเข้าใจความหมายได้ถูก
อ๋อ อืม
ซึ่งวิธีก็คือว่าการที่ตัวระบบหุ่นยนต์หรือ AI เนี่ยจะเข้าใจความหมายได้ถูกเนี่ย ก็ต้องมีคนป้อนสอนไปแล้วอาจจะป้อนไปว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยมันมีได้กี่รูปแบบสอนคำตอบไปว่าถ้าเจอคำนี้จะตอบอะไรแล้วก็
ค่ะ
AI หลังจากนั้นเนี่ยเราแค่ป้อนข้อมูลเข้าไปปุ๊บ AI จับข้อมูลตรงนี้ไปเรียนรู้ได้เองนะครับ
อือหือ
ก็เป็นความสามารถของมันที่เราเอามาเขียนโปรแกรมให้มันเรียนรู้ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่าอันนี้คือแชทบอทนะคะของประเทศไทยสัญชาติไทย automatic ที่ใช้
ครับ
AI ตัวจริง
ครับ
นี่ปรบมือให้เลยทีเดียวเลยนะคะคราวนี้เนี่ยนะคะอะไรเป็นแรงดลบันดาลใจให้คุณอาร์ตปิ๊งขึ้นมาว่าเอ้ยเราจะทำธุรกิจกับตัวแชทบอทนี่แหละ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผม เล่นโซเชียลอยู่แล้วแล้วก็มีการแชทบ่อยแล้วก็เรื่องช้อปปิ้งทางผม
ค่ะ ค่ะ
ทาง เพื่อนที่รู้จักอะไรเงี้ยก็ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะคือมีเพื่อนที่ทำเปิดขายของผ่านช่องทางนี้เยอะแล้วเราก็มาคิดจริงๆตอนแรกเริ่มไปคิดเรื่องของการว่าจริงๆเริ่มต้นคิดตั้งแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจที่สื่อสารกันสมัยนี้มันเปลี่ยนจากโทรศัพท์มาเป็นแชทกันเยอะแล้วเราเริ่มมาจากตรงนี้แล้วก็
ค่ะ
คิดว่าตอนที่สมัยก่อนเป็นโทรศัพท์เนี่ยเวลาลูกค้าโทรมาเนี่ย ถ้าบริษัทใหญ่ๆมันยังมีระบบที่เรียกว่าเหมือนเป็น call center อัตโนมัติเลยที่เป็นตัวตอบอัตโนมัติสวัสดีครับกด1 เพื่อติดต่อคนนี้2
ค่ะ ค่ะ
3 4คนนี้ แต่อันนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงแล้วก็เป็นการกดปุ่มเฉยๆ
ค่ะ
คราวนี้เราก็คิดว่าเอ้ยทำไม
ค่ะ
เราไม่เอามามันมาลงสมัยนี้มันเป็น Facebook เป็น LINE ทักแชทกัน เราน่าจะเอาตรงนี้มา
ค่ะ
พัฒนาใน Facebook กับ LINE แล้วก็ในเมื่อเอ้ยเรามีผมโชคดีที่แบบเอ้ยมีเพื่อนที่รู้จักทำร้านขายของเยอะเราทำเสร็จปุ๊บมันมีคนทดลองรอใช้อยู่แล้ว
เออรอใช้เลย <laughs> ค่ะ
ซึ่ง ผมใช่ผมคิดว่าเอ้ยผมตอนแรกผมทำมาให้เขาลองใช้ฟรีด้วยแล้วก็พัฒนากันไปกันมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่เราเริ่มต้นได้ง่ายแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยใน
อา
ตอนปี 2017 ตอนนั้นก็เริ่มต้นแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้กันเองก่อนแล้วก็เอ้ยใช้แล้วมันเริ่มมันก็มี
อา
work บ้างไม่ work บ้างแล้วก็ปรับกันไปปรับกันมาแล้วสุดท้ายก็เลยได้
อาค่ะ
น่าจะเป็นตัวแรกๆที่เอาไปตอบเพจ Facebook อัตโนมัติของแบรนด์เพื่อนๆกันเนี่ยแหละแล้วก็สุดท้ายก็
อืม
เริ่มมาทำโมเดลการขายตรงนี้ครับ
อาโอเคสุดยอดแสดงว่า
ครับ
feedback ก็ตอนนี้ก็พึงพอใจแล้วเนาะเพราะได้ผ่านช่วงมัน 3ปีเนี่ยผ่านในช่วงทดลองกันมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
โอเค เยี่ยมเลยค่ะคราวนี้เนี่ยตัวเนี้ยนะคะตัว แชทบอทตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ใช้ทั้ง LINE ได้เลยเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเพราะว่าเรามองว่าคนไทยไม่ Facebook ก็ต้อง LINE ตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
ถ้าทำทีเดียวมันต้องติดได้ทั้งคู่ของเราเนี่ยจุดเด่นก็คือว่า สร้างแชทบอททีเดียวติดเอาไปต่อได้ทั้ง LINE และทั้ง Facebook แล้วก็ตอบได้ทั้งคู่เลยครับ
อานะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะเห็นเออดีแล้วเพราะมาช่วยเนี่ยโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมี
อืม อืม
SME ก็เยอะกับ2ตอนนี้เนี่ย14วันตรงนี้เลยหลายคนบอกโอ๊ยฉันก็รอมาแล้วหลายเดือนไม่ใช่14วันแล้วอาจจะแบบว่า <chuckles> หลายสิบวันแล้วอันนี้จะต้องต่อไปอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลายคนก็ต้องแบบเริ่มที่จะคิดเรื่องของการขายของเปิดร้านในหน้า
ครับ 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 <chuckles>
Facebook กับหน้า LINE แต่บางทีเนี่ยก็ตอบไม่ทันกับ2ก็คือว่าเออมันต้องมีตัวช่วยเนาะเพราะมันทำคนเดียวมันก็ยากอันนี้จะได้รู้แล้วว่า
อืม ครับ
มีตัวช่วยได้คราวนี้ในหนึ่ง account เนี่ยนะคะสามารถใช้ได้กี่เพจคะ
อืม หนึ่งของผมเนี่ยมีจริงๆของผมมีแพ็กเกจที่ลองใช้ฟรีก่อนเนี่ยแบบฟรีเนี่ยผมไม่จำกัดเพจแล้วจะมี10
ค่ะ อา
10 20เพจไม่จำกัดแต่ว่าผมจำกัดที่จำนวนการเรียกว่าจำนวนข้อความการตอบจำนวนการสอนมันอย่างเช่นแบบฟรีก็จะทำได้แค่ 10 10การตอบ10ตอบได้10รูปแบบนะครับอย่างเช่นว่าตอบว่า 500บาทครับก็1รูปแบบตอบว่าสวัสดีครับก็1รูปแบบอะไรเงี้ยได้10รูปแบบแต่ว่าก็ไม่จำกัดแต่ว่าถ้ามาอีกแบบหนึ่งก็คือถ้ามาอัปเกรดเป็นตัวบอทที่ฉลาดขึ้นตัวเนี้ยก็
ค่ะ อืมค่ะ อา ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะมีการคิดราคาแต่ก็จริงๆก็คิดราคาตามเพจแบบเราอาจจะมี10เพจแต่เราอาจจะเลือกอัปเกรดให้มันเป็นบอทที่ ฉลาดสัก2ตัวอีกตัวที่เหลือก็ใช้ตัวธรรมดาไปก่อนเพราะคนอาจจะยังเป็นเพจที่คนไม่ทักเยอะก็ได้เราก็ค่อนข้างเปิดสำหรับตรงนี้ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะเรียกว่าตอนนี้ก็เป็น friendly เนาะใช่ไหมก็ได้มีแพ็กเกจช่วยคนไทยแต่จริงๆแล้วเนี่ยราคาก็เป็นราคาที่
ใช่ครับ ใช่
afford ได้เนาะราคาที่ราคานะคะจริงๆแล้วดูคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันน้อยกว่าราคาที่คุณไป
ใช่จริงๆ
boost post เลยทีเดียวแหละนะคะเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้เนี่ยค่อนข้าง
<chuckles>
friendly นะคะแล้วก็มีโปรแกรมที่เขาใช้มีทั้งเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นรายปีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะคะลองบอกแพ็กเกจหน่อยได้ไหมคะว่าแพ็กเกจมีอะไรไงบ้างค่ะ
ได้ รายเดือนผมแค่500บาทอันนี้
เออเห็นไหมล่ะถึงบอกไง
คือ จริงๆเป็น รู้สึกว่าเป็นอะไรที่
ค่ะ
เราน่าจะเป็นราคาทำราคาได้ถูกที่สุดเกือบในตลาดก็คือว่า500บาทได้ตัวแชทบอทแล้วก็ราคาจ่ายแค่ต่อเดือนถ้าเป็นรายปีเนี่ยเราจะลดเหลือแค่4,999นะครับก็คือ
ค่ะ อ่า
ต กแค่ไม่300-400บาทต่อเดือนตรงนี้ก็สามารถได้แชทบอทตัวนี้ไปตอบได้แล้วนะครับแล้วก็
อ่า
นอกจากได้แชทบอทตัวนี้
ค่ะ
ข้อมูลที่เกิดจากแชทบอทตัวนี้เป็นของลูกค้าทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นแชทบอทตอบลูกค้าไป10คนวันนี้นะครับแล้วตอบอะไรไปบ้างเนี่ย
อืม ค่ะ
เรามีสถิติให้ดูนะครับว่าแชทบอททำงานตอบใครไปบ้างแล้วก็ลูกค้า10คนชื่ออะไรแล้วก็ เราอาจจะอยากจะยิงโฆษณาไปหา10คนนี้ที่หลังเนี่ยจริงๆเอาข้อมูลตัวนี้มาใช้ได้เหมือนแชทบอทพอตอบเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีความจำของมันว่าจำได้ว่าเคยตอบใครไปบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ผมคิดว่าคุ้มสำหรับราคา500บาทครับ
อืม ค่ะ มากนะคะคราวนี้เพราะฉะนั้นเกิดจะถามต่อเลยนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะว่า
ครับ
ต้องบอกถ้าเกิดสมมติเข้าไปดูนะที่เพจนะจะรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยนะคะว่า
ครับ ครับ
ทางตัว ZWIZ เนี่ยคุณอาร์ตเนี่ยไม่ได้หยุดแค่แชทบอทอย่างเดียวแต่ตัวเนี้ยเป็นแชทบอทมหัศจรรย์เพราะว่ามีสามารถมีเปิดร้านค้าได้ด้วยอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยค่ะว่าในแชทบอท500 บาทที่จ่ายไปเนี่ย คุณให้อะไรเขาอีกเพราะพี่ดูแล้วดิคุณเดียนดูแล้วโอ้โหคุณผู้ชมบอกว่า Amazing อ่ะนะช่วยบอกหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างคะค่ะ
ครับ อา ครับ ได้ครับ ครับอันคือก็หลังจากทำแชทบอทมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีร้านค้าใช้เยอะแล้วก็มี request เรื่องของสต็อกสินค้า จริงๆผมมีระบบสต็อกสินค้าให้ด้วยก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราปกติเราบริหารคลังสินค้าไม่อาจ
ค่ะ อืม
จะจดเอาไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเอาอัปโหลดสินค้ามาที่ระบบผมได้แล้วก็ บวกลดสต็อกเนี่ยคือแชทบอทมันทำให้อยู่แล้วก็คือว่ามีคนมาสั่งก็ลบสต็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
เอาสินค้าเนี่ยไปแสดงในหน้าจอก็คือเหมือนเป็นหน้าเพจการขายได้เลยนะครับคือเราเหมือน
อืม
มีคือหน้าจอการขายคล้ายๆเป็น sales page อย่างเงี้ยก็คือให้ลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็กดเลือกสินค้าได้เลยตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็รวมอยู่ในแพ็กเกจเมื่อกี้อีกนะครับได้ทั้งแชทบอทได้ทั้งร้านค้าด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โห โอ้โหนี่เห็นไหมถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะต่อค่ะ
แล้ว <chuckles> แล้วก็ ครับแล้วก็จริงๆเราก็ไม่หยุดพัฒนาจริงๆเมื่อปลายปีที่แล้วเพิ่งมี อัปเดตใหม่เราเชื่อมต่อกับขนส่งความหมายก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เราขนส่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะแจ้งปกติจะต้องแจ้งเลขพัสดุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วเราก็เห็นว่าแอดมินต้องมานั่งมาแจ้งมาพิมพ์ทีละคนว่าสั่งเสร็จแล้วเลขพัสดุอันนี้นะครับไปแจ้งทีละคนหรือว่าอาจจะต้องโพสต์ตรงนี้แชทบอทสามารถเอาเลขพัสดุเนี่ยมาแจ้งอัตโนมัติหลังจากที่ส่งเสร็จแล้วส่งสำเร็จแล้วเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าได้รับความประทับใจมากยิ่งขึ้นว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
บริษัท ตัวร้านเนี้ยแจ้งเลขพัสดุได้เร็วอะไรเงี้ยแล้วก็
โอ้โห
ไม่ตกหล่นครับผม
นี่แหละค่ะถือว่าสุดยอดมากเลยเพราะฉะนั้นหนึ่งนะคะแพ็กเกจที่เราให้มาเนี้ยมีหนึ่งทั้งหนึ่งก็เรียกว่าแชทบอทละช่วยได้นะคะทั้ง
อืม
Line
ครับ
แล้วก็ Facebook นะคะ
ครับ
2นะคะมีเหมือนกับเป็นมีเหมือนกับเป็นเว็บเพจให้ด้วยนะคะแล้วก็เป็น
ครับ
sale page เฉพาะ sale page อย่างเดียวคุณผู้ชมผู้ฟังตอนนี้ราคาในตลาดเนี่ย
ครับ
6,900 บาทแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยซื้อแชทบอทรายปีเนี่ยนะคะ
ครับ
4,4999 ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเนี่ยคนยังงบน้อยอยู่ใช้เดือนละ500ก็ไม่ถ้าเกิดว่าใช้แค่นั้นก็ตัดแค่นั้นถูกป่ะคะจะมาใช้ใหม่ก็ใช้ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็ 3ช่วยทำสต็อกให้ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
4นะคะตาม tracking number ให้อีกด้วยต่างหากนะคะ
ใช่ครับ
และคราวนี้มีอีกหนึ่งจุดก็คือว่าเวลาไลฟ์เนี่ยนะคะเวลาไลฟ์ขายของเนี่ยมันช่วยยังไงได้อีกคะบอกปิดขายในไลฟ์ได้ด้วยเลยมันเป็นไงคะ
อืม ใช่ก็ตอนอันนี้ช่วงเนี้ยเริ่มมีเยอะมากคือปกติเวลาขายผ่านไลฟ์เนี่ย คนไลฟ์
ค่ะ
ปกติลูกค้าเราก็จะมีทั้งที่เป็นแม่ค้าคนเดียวสองคนเนี่ยคนที่ไลฟ์อยู่ไม่สามารถตอบได้อยู่แล้วเพราะว่าเขากำลังไลฟ์กำลังใช้สมาธิกับการพูดอยู่คราวนี้เวลาลูกค้าจะสั่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นโค้ดอย่างเช่นโค้ดส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ อ่าฮะ
C ขึ้นต้นด้วย CF อย่างเช่นรหัสสินค้า CF 1 CF 2 CF 3ตรงนี้
ค่ะ
คนไลฟ์ก็จะบอกให้ลูกค้าพิมพ์เข้ามาตรงนี้เนี่ยพอพิมพ์เข้ามาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปกติต้องมีระบบเก็บว่าคนที่พิมพ์เข้ามาใครพิมพ์ก่อนคนแรกคนนั้นได้หรือว่าพิมพ์เข้ามา 10คนได้ทั้ง10คนหรือเปล่าแล้วก็
อ่า ค่ะ
ต้องไปแจ้งให้เขาโอนหรือว่าแจ้งให้เขา จะเป็นตัดบัตรเครดิตหรือโอนอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยแชทบอทก็จะแจ้งอัตโนมัติเลยหลังจากที่คนพิมพ์เข้ามาว่า
ค่ะ ค่ะ
CF1 ปุ๊บเนี่ย บอทก็แจ้งกลับไปเลยว่า คุณต้องการ confirm สินค้าชนิดนี้ให้โอนเงินมาที่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะจัดส่งไปอะไรอย่างเงี้ยขณะที่ไลฟ์อยู่พอไลฟ์จบปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
กลับไปแม่ค้าเนี่ยก็กลับไปดูที่ระบบข้างหลังก็จะมี report ว่าออเดอร์มันเข้ามาแล้วเงินมันเข้ามาตั้งแต่เราไลฟ์เสร็จเลยไม่ต้องกลับมานั่งตามคอมเมนต์ทีละอันอะไรอย่างนี้เลย
อ่าค่ะ
นะครับถือว่าช่วยได้เยอะมากครับ
โอ้โหอันนี้นะถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนี่เลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นตัวช่วยในเรื่องของการขายเพราะเดี๋ยวนี้โอ้โหคนไทยเนี่ยนะในเรื่องของการซื้อการขายเนี่ยเขาต้องรวดเร็วมากเลยถ้าเกิดสมมติช้าไปหน่อยเนี่ยไม่ทันใจเขาเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เลยคือตัวช่วยนะคะที่เป็นเรื่องอย่างดีที่สุดเลยทีเดียวค่ะคราวนี้นอกเหนือจากนั้นสำหรับพวกมือใหม่หัดขับเลยเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับ
มีระบบการเรียนรู้ให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องทางวิทยุครอบครัวข่าวไปตามใช้หน่อยไหมคะค่ะ
อ๋อ อืม ได้ครับก็เดี๋ยวสามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับ ZWIZ.AI นะครับแล้วก็จริงๆในหน้าเพจจะทักเข้ามาถามก็ได้หรือว่าจริงๆในหน้าเพจมันจะมีวิดีโอสอนอยู่ค่อยเราจะมีสอนเป็นตอนๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิดีโอสอนอาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากมาเรียนรู้จริงๆเนี่ยทางที่ออฟฟิศผมเปิดให้มีสอนแบบส่วนตัวก็ได้หรือเราอาจจะทำเป็นสอนเป็นคอร์สเนี่ยเรายินดีที่จะสอนเพราะเราอยากจะให้ได้ใช้จริงๆนะครับก็อาจจะมีค่าบริการบวกจากแพ็กเกจนิดนึงแต่ไม่แพงเกินไปแน่นอนก็สามารถมาเรียนรู้ได้
อื ม โอ้ โอ้ คราวนี้มีอีกหนึ่งอันที่พี่เห็นนะว่าโอเคตอนนี้เนี่ยมีโค้ชโซอี้นะฮะมาช่วยสอนนะในเรื่องของการทำการใช้
อืม
ZWIZ ด้วยอันนี้เนี่ยเป็นไอเดียยังไงคะเนี่ยเห็นก่อนเดิมทีก็มีน้องๆพนักงานคอยแนะนำใช่ไหมแล้วตอนนี้มีโค้ชโซอี้มาช่วยด้วยเป็นไงคะ
ครับ อา <chuckles> ใช่ ก็เป็น Influencer จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จริงๆทางผมเนี่ยเป็นสายนักพัฒนาเราก็พัฒนาโปรแกรมให้มันดีแหละแล้วพอเริ่มมีคนมาใช้ก็เริ่มมีคนสนใจบอกว่าอยากจะบอกต่อแล้วก็พอดีน่าจะไปถึงทางคุณโซอี้มาลองใช้แล้วแบบโอ้โอเคน่าสนใจเราก็เลยทำเป็นเหมือนแคมเปญร่วมกันว่าให้คุณโซอี้มาช่วยโปรโมทช่วยมาสอนสำหรับตัวแชทบอทตัวนี้แล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นคล้ายๆช่วยโฆษณาอะไรนิดหน่อยตรงนี้นะครับก็
ค่ะ
จริงๆก็คุณโซอี้ก็เป็นผู้ใช้ที่ใช้ค่อนข้างระบบเราค่อนข้างมา
หยุดเลย ใช้
ค่อนข้างไม่หยุดใช้เยอะเลย
เพราะ คุณโซอี้ใช้มาหลายตัวแล้วคุณโซอี้บอกมาหยุดที่นี่เลยหยุดที่ ZWIZ เลยใช่ไหม
ใช่ ครับ ใช่
เยี่ยมเลยนะคะค่ะก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
collaboration กันที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
ค่ะแต่คราวนี้เนี่ยรู้สึกว่าในส่วนของโปรแกรมของ ZWIZ เนี่ยมีตอบโจทย์ทั้งในด้านของการเป็น SME ส่วนบุคคลแล้วก็เป็นองค์กรใหญ่ด้วยเป็นไงคะมาต่างกันไงคะ
ครับ อ๋อครับ เราเข้าใจเราพยายามเข้าใจ SME แล้วก็พยายามทำ solution ให้แบบมีสต็อกมีอะไรตรงนี้ถ้าเป็นองค์กรใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาก็น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับคนเยอะๆเป็นหลักคือ
ค่ะ อืม
บางทีองค์กรใหญ่เนี่ยคิดว่าเป็นเพจที่มี1ล้านไลค์หรือว่าเป็นเพจที่อาจจะเป็นโรงแรมธนาคารอะไรที่เป็นองค์กรใหญ่ๆเลยนะครับวันหนึ่งเขาได้รับข้อความมาเยอะมากอาจจะเป็นหลักพันด้วยซ้ำต่อข้อความตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บางที่ไม่ได้เน้นเรื่องการขายเลยแต่เน้นเรื่องผมเรียกว่า customer service ก็คือการตอบลูกค้าให้ได้ดีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าตอบ บอทถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องส่งเรื่องต่อให้กับคนที่มาตอบได้ให้ดีขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
อย่างของผมที่ทำก็มีทำให้ทั้งมีแบงก์มีบริษัทประกันตรงนี้นะครับที่ทำ
ค่ะ
ก็อันนั้นจะเป็นอีกอันหนึ่งเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นแชทบอทที่ค่อนข้างเราต้องสอนมันเยอะหน่อยเพราะว่าคำถามที่เจอเนี่ยหลากหลายมากนะครับแล้วก็เป็นอีกแพ็กเกจที่ทีมเราดูแลให้กับองค์กรใหญ่เลยว่าถ้าเจอคำนี้จะตอบอะไรก็ไปช่วยสอนให้แล้วก็
อ่า
อันนั้นเนี่ยบอทก็ยังไม่ได้ตอบได้ 100% อยู่ดีแต่ว่าถ้าเวลาที่มันตอบไม่ได้เนี่ยมันส่งต่อให้กับพนักงานที่เข้ามาตอบเนี่ย ได้แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนผ่านได้อย่างดีตรงเนี้ย
อ่า
คนก็ประทับใจตรงนี้ครับ
อันนั้นคือเรียกว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าตอบไม่ดีดูแลไม่ดีเนี่ยอาจจะถล่มได้ใช่ไหมคะ <laughs> อาจจะเว็บล่มได้
ใช่ใช่ อันนี้ก็ค่อนข้างเจอเยอะครับ <chuckles>
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องขอนะคะขอบคุณนะคะคุณอาร์ตนะคะที่
ครับ
ช่วยคิดค้นโปรแกรมดีๆมาช่วยคนไทยมาช่วยชีวิตคนไทยคือตอนนี้เรายังไม่มีเม็ดเงินจากต่างประเทศมาเยอะแต่เราช่วยทำธุรกิจกันให้มีเงินทุนหมุนเวียนในประเทศไทยก่อนมีเม็ดเงินหมุนเวียนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ZWIZ.AI เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยจากมันสมองนะคะของคนไทยนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะคือ Generation สำหรับรุ่นต่อไปเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตมากนะคะสวัสดีคะ
ครับครับขอบ่คุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ